ณ ช่วงเวลาตี 4บนถนนสายเอเชีย ผมเดินทางมาเพื่อพบกับบอส หนึ่งในน้องชายที่เคยร่วมงานกันในอดีต บอสและผมมีหลายสิ่งที่คล้ายกัน เราเป็นมือกีตาร์ เราชอบขับรถ และเราสนุกกับการผจญภัย มันจึงเป็นที่มาของทริปในวันนี้ที่ทำให้เราได้ออกเดินทางด้วยกันเป็นครั้งแรก ผมและบอสยังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่เราคุยกันว่าจะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดลพบุรี ขับรถตามป้ายบอกทางไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องรีบร้อน เราอยากจะแวะพักตรงไหนก็ค่อยส่งสัญญาณกันอีกที และสุดท้ายในเส้นทางก็พาเรามาถึงที่แรกจนได้ ที่นั่นก็คือ เขาพญาเดินธง จุดชมวิวที่มีอากาศเย็นสบาย ซึ่งผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมีอากาศเย็นขนาดนี้ เพราะณเวลาที่ผมมาคือช่วงหน้าร้อน เป็นช่วงเวลาที่แดดออกเร็ว และพระอาทิตย์ขึ้นไว โชคดีนิดหน่อยที่เรามาถึงในช่วงเวลา 6 โมงเช้า ทำให้เราได้สัมผัสกับอากาศที่เย็นสบาย รวมไปถึงวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ที่ทำให้ผมมองได้ไกลจนเห็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อยู่ข้างหน้า และนั่นก็คงจะเป็นที่หมายต่อไปที่เราจะเดินทาง ผมซึมซับกับบรรยากาศที่สวยงามและสบายใจแบบนี้อยู่สักพัก เจ้าบอสก็เริ่มพาผมปีนป่ายไปตามแนวเขา และชี้บอกว่าเราจะไปที่ไหนบ้างในวันนี้ นี่เป็นแผนการแบบด้นสด ที่แม้แต่ตัวเจ้าบอสก็คงไม่ได้เตรียมตัวมา ผมซึมซับกับบรรยากาศและวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของเขาพญาเดินธง หลายๆมุมผมยังคิดเลยว่ามันคล้ายกับภาคเหนือมาก ถ้ามาในช่วงหน้าฝนก็คงจะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแปลกใหม่ออกไปอีก หลังจากนั้นเราก็เริ่มเดินทางออกสู่เส้นทางใหม่อีกครั้ง ซึ่งนั่นก็คงไม่ง่ายสำหรับวันนี้ และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทาง หลังจากหลงอยู่สักพัก เจ้าบอสก็พาผมลัดเลาะตามเส้นทางโผล่มาถึงยังท้ายเขื่อนป่าสัก ซึ่งตรงนี้จะถูกเรียกว่าบริเวณอ่าวมะนาวหวาน หรือที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นั้นจะรู้จักกันในชื่อของสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย หลังจากขี่ลุยแบบเอนดูโรอยู่สักพัก เจ้าบอสก็พาผมมาถึงร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ร้านกาแฟแห่งนี้มีพี่ชายที่รักในการขี่ทัวริงเช่นเดียวกัน พี่ชายคนนี้มีชื่อว่าพี่แอด ผู้เป็นเจ้าของร้านกาแฟแคมปิ้งแห่งนี้ พี่แอดเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นของร้านนี้เกิดขึ้นเมื่อ 2 ปีก่อน ตอนที่แกหมดหนี้สินและลูกชายของแกเรียนจบ แกจึงตั้งใจที่จะเกษียณตัวเองออกจากการทำงาน และตั้งใจซื้อมอเตอร์ไซค์1คัน เพื่อที่จะออกท่องเที่ยวตามประสาวัยเก๋า แต่แล้วโชคชะตาก็พาแกไปพบกับหนุ่มสมุทรสาครคนหนึ่ง ซึ่งมีโอกาสได้ชงกาแฟกินด้วยกัน หนุ่มสมุทรสาครคนนั้นบอกว่าแกชงกาแฟอร่อยมาก น่าจะชงขายนะ เพื่อเป็นรายได้ระหว่างขี่ทัวริง หลังจากนั้นร้านกาแฟแคมปิ้งจึงถือกำเนิดขึ้น จนถึงตอนนี้ก็เลยเถิดมาแล้ว 2 ปีกว่า สูตรกาแฟต่างๆ ก็ได้มาจากลูกค้าที่บอกว่าอยากกินแต่แกทำไม่เป็น สุดท้ายลูกค้าก็ต้องมาสอนแกทำ และแกก็ได้สูตรเหล่านั้นมาขายจนถึงทุกวันนี้ ก็ถือเป็นเรื่องราวสนุกสนานที่พี่แอดเล่าให้ฟัง เป็นประสบการณ์ที่ผมฟังแล้วก็อดอมยิ้มไม่ได้ หลังจากนั้นผมเดินทางต่อไปยังท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เพื่อพาน้องชายตัวดีมาขี่รถเล่นอย่างที่เขาตั้งใจ ไม่รู้ว่าทำไมเจ้าบอสถึงรู้จักคนเยอะขนาดนี้ สุดท้ายเราก็มาพบกับคนรู้จักอีก นั่นคือพี่แฟรงค์เจ้าของร้านฟู้ดทรัคซึ่งมาเปิดร้านที่เขื่อนป่าสักพอดีทำให้เราได้มีที่พัก ได้หลบแดดกินน้ำกันอยู่พักหนึ่ง ผมมีโอกาสได้รู้จักกับพี่แฟรงค์เป็นครั้งแรก พี่แฟรงค์เล่าให้ฟังว่าจริง ๆ แล้วแกขายประจำอยู่ที่เขื่อนทรายทองจังหวัดนครนายก แต่ด้วยอารมณ์ไหนก็ไม่รู้อยากจะเดินทางมาลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง ซึ่งมันก็พอขายได้ทำให้แกเลือกจะอยู่ที่นี่อีกวันสองวัน ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องดีที่ทำให้เราได้มีที่พัก และขี่รถเล่นกันต่ออย่างสนุกสนาน จริง ๆ แล้วคลิปนี้ควรจะจบตรงนี้ แต่นั่นก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของค่ำคืนที่ยาวนาน
โอเคพี่เดี๋ยวหาร้านก่อน
คือตอนนี้เกิดปัญหานะครับ รถ สายพานขาดก็โพสต์ในกลุ่มไปแล้ว เดี๋ยวน่าจะมีคนมาช่วยอีกสักพักหนึ่ง โอ้เหตุการณ์เกินคาดหมาย อันนี้เพื่อนเพื่อนใหม่ของเรานะครับน้องกิต ครับ อันนี้น้องบอสน้องบอสถีบจนขาปวดไปแล้วนะ
หลังจากโพสต์ขอความช่วยเหลือได้ไม่นาน ก็มีน้องกันจากกลุ่มรถเล็กทัวริงเข้ามา service รถและช่วยเปลี่ยนอะไหล่ให้ น้องไม่คิดเงินเลยแม้แต่สักบาท ทั้งที่ใช้เวลาอยู่กับผมร่วมชั่วโมง2ชั่วโมง นี่เป็นน้ำใจของคนมวกเหล็กที่ผมซาบซึ้งใจมาก และคิดว่าคงไม่มีทางลืมได้ ผมขอบคุณน้องกันไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ น้องก็ยังคงปฏิเสธที่จะรับเงิน ถือเป็นน้ำใจและความทรงจำที่งดงามในการเดินทางของผมในครั้งนี้ บทเรียนที่ผมได้จากการเดินทาง นั่นก็คือ ไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายแค่ไหน แต่ยังมีเรื่องดีซ่อนในเรื่องราวเหล่านั้นเสมอ ไม่ว่าจะผู้คนหรือเส้นทาง นั่นคือเรื่องราวที่ไม่มีใครแย่งไปจากเราได้ จนกว่าจะถึงการเดินทางครั้งถัดไป